กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะวันพีชของค่าย X7 Game นะ ก็จะแจกคูปอง 10,000 ฟรีทุกวันแค่เข้าเกมนะไปดูได้ที่หน้าที่เราโหลดนะครับผมมันจะเขียนบอกไว้เลยนะ แล้วก็ปรับภาษาไทยได้ด้วยนะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมที่ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒินิเว็บเซตโลคาบา PUBG Free Fire เอาวีมิชั่นทุกวันของใครเรียก Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายจากวันนั้นลอสพูชั่นด้วยนะครับผม Sword of Justice เนี่ยอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเรารับเติมเกมอะไรบ้างนะหรือว่าสอบถามแอดมินได้เลยไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากด้วยสอบเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คนะ ใคร ดองเพชรไม่ทันเนื้อเติมเหมือนร้านเราได้ battle pass หมดรายเดือนหมดก็เติมร้านเราได้ยิ่งเติมยิ่งถูกนะปรึกษาแอดมินได้เลยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยเติมทุกครับไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ทุกวัน 10,000 นะปรับภาษาไทยก็ตรงนี้ครับแล้วก็ translation มาที่ว่าแพทตรงนี้แล้วก็เลือกภาษาไทยแล้วมันก็จะออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผมนะ อันนี้ไม่ต้องไปดูเสียเวลา นี่เราปรับความเร็วได้ครับ อันนี้มันเร็วไป มองไม่ทันนะครับเดี๋ยว <laughs> ปรับ speed มาสัก3ก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเล่นจริงก็ ใครเล่นหลายเกมก็ปรับให้มันเร็วๆนะฮะ เกม X7 เกมค่ายนี้ก็ดีนะครับผมว่ามันใช้เวลา ประหยัดดีนะครับผมอันนี้แต่อันนี้แจกเยอะจริงนะ เวอร์ชันนี้คือเล่นได้เต็มสูบเลยนะผม ถ้ามันค้างก็ออกเกมเข้าใหม่ไม่ยากหรอกครับ นี่ก็จัดชื่อเราไปนะผม ชื่ออะไรก็ได้ เฮ้ยอีกแล้วครับท่าน ภาษาจีนไปเลยงั้น <laughs> ชื่ออะไรไปก่อนค่อยไปเปลี่ยนเอาข้างในนะฮะ เห็นไหมแป๊บไหมครับผมยังไม่ได้ทำอะไรครับเข้ามาก็แจก V10 แล้วท่านเห็นไหม นี่ใครต้องการเล่นวันพีช สมัยก่อนมัน store นอกใช่ไหมเติมไม่ได้แล้วก็ เติมแพงอะไรเงี้ยนี่ค่าย X7 Game ครับผม มีโอกาสได้สัมผัสตัวเทพๆเลยนะ มันบอกเพียงแค่เข้าเกมก็ได้คูปองเติม 10,000 นี่ไงแพ็กเกจเติมคูปองนี่ ฮะ V10 นะฮะอันนี้เปล่า ยังครับเดี๋ยวให้มันสอนก่อนนะผม อย่าเพิ่งไปข้ามขั้นนะ นี่ เมื่อวานเพิ่งลงของค่ายไหนไปไม่รู้ CPT นะ แต่เนี้ยเปิดจริงแล้ว X7 Game เลยนะ เมื่อวานที่ผมลงไปอะ ที่มีคนมาเม้นว่า CPT อ่ะ อันนั้นน่าจะของ โกบอนหรือเปล่า แต่อันนี้ค่าย X7 Game เลยนะ มานี้ดีกว่า 10,000 คูปองทุกวัน ผมว่า speed 4ไปเลยดีกว่าเสียเวลา 5ไปเลย เพราะมันจะต้อง รีใช้เวลาเยอะอยู่นะ อันนี้คือเต็มสูบได้เลยครับผม ดีกว่าของเมื่อวานอีกนะเมื่อวานมันแค่ ไม่รู้โกบอนหรือเปล่าเออโกบอนละมั้งเนี่ยผมว่า ไม่รู้ว่าวันพีซมีกี่เวอร์ชันผมลงทุกเวอร์ชันเนี่ย จะใหม่จะเก่าจะเซิร์ฟนู่นเซิร์ฟนี้ผมลงหมดเนี่ย ใครจะมาว่าอะไรผมก็ไม่ได้สนใจนะ ลงแต่เกมเก่าๆมันเกมเก่าจริงมันโผล่เซิร์ฟนู่นเซิร์ฟนี่แจกนู่นแจกนี่เซิร์ฟนี้ไม่แจกเซิร์ฟนี้แจกเซิร์ฟนั้นแจกไอตัวนั้นไอเซิร์ฟนี้ไม่แจกไอตัวนี้นะครับ ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะเขาจะไม่ได้เล่นด้วยนะบางคนเขาก็อยากจะเล่นแต่ว่าเขาก็พลาดไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วผมลงคลิปไปก็ ไม่ชอบไม่อะไรก็ค่อยว่ากันเกมอื่นนะก็เกมนี้ก็ปล่อยคนอื่นที่เขายังไม่ได้เล่นเนาะ ลงหมดเลยครับอะไรที่เป็นวันพีซจะเซิร์ฟไหนเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟไหนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนวนไปวนมา ลงหมดทุกเกม นารูโตะวันพีซ อะไรวะ ที่ผมชอบลงบ่อยๆดราก้อนบอลเนี่ยยังไม่เจอนะ2,000 จะ26แล้ว ต้องมาได้แล้วนะ ใคร X7 เกมนี้โอ้โหไอเกมเก่าๆเยอะๆเลยมันจะแจกเยอะนะ แต่เกมเมื่อวานเห็นไหมไททันโอ้โหแจกน้อยมากนะ ต้องรอให้มันยังใหม่อยู่ไง เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ รอเซิร์ฟใหม่ตอน5 โมงนะ จะมาตอน5 โมงกว่าๆรอได้เลยนะครับ ตอนนี้มัน144เซิร์ฟรอ145ถล่มเซิร์ฟใหม่ได้เลยนะครับผม จะมาเปิดประมาณ5 โมงนะตามที่เกมมันบอกไว้เลยนะครับ เร่งทุกอย่างได้ครับเร่งให้หมด เร่ง8ก็ได้นะครับ speed 8นี่รับตรงนี้นะฮะเห็นไหม มันเด้งให้รับแล้วนะตะกี้ท่านเห็นไหมเด้งให้รับคูปองแล้วนะครับ เราก็รับมา10,000 หยวนนี่นะ มันบอกว่าเด้งให้รับทุกวันเนาะเราก็ลองเติมก่อนเลยครับผม นี่ฮะ วันแรกได้นี่ก่อน บางที store ของค่าย X7 Game มันแจกไม่เหมือนใครนะ นี่แล้วก็ดูในเหตุการณ์จำกัดเอายัง ครับยังสอนอยู่นะ ออกได้ละมั้งนะนี่ ผมจะลองเห็นไคโดนี่ครับ การเรียกร้อง 10,000 คูปองนะนี่ ที่ไม่ใช่หรอคนละอันนี่อันนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะเลือกเติมอะไรนะผมเลงไคโดไว้ก่อนเด้ อ๋อเดี๋ยวท่าน เรามีเพชรอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ได้เหรอ เราต้องไปใส่โค้ดก่อนนะถ้าจำไม่ผิด เติมแพ็คเด้งนะเนี่ยเติม GM นะ ทำไมตัวเลขแปลกๆนะ หาเติมให้หมดเลยท่าน นี่แสงคูด เดี๋ยวนะ ผมว่าเราไปใส่ VIP ก่อนหรือเปล่าดีกว่าไหม หมื่นใช่ไหมผมรอเพชรเลยแล้วกันเนาะ20,000 10,000ผมล่อเพชรเลยผมจะเอาไคโดนะ ไม่ต้องห่วงมันแจกทุกวันนะเนี่ยเวล15แล้ว VP 15แล้ว เนี่ยผมจะมาเปิดตัวนี้ ได้เศษตัวอื่นด้วยนะท่านไม่ได้แค่ไคโดนะ ได้แซงว่ะ อยากเติมอะไรเติมเลยนะครับ แพ็คครั้งแรก ต้องเติมอยู่แล้ว จำนวนครั้งไม่พอ โอ้โหได้วันละ50โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> ได้วันละ50นะฮะ แพ็คเติมครั้งแรกจัดไป อะไรให้ที่มันให้เติมอ่ะยัดไปให้หมดนะอุ้ยผมแม่งไม่น่าเลย นี่ครับลุยเอาเอสดีกว่า ไม่เหลือแล้วนี่ด้วย น่าจะหมดแล้วนะของผมใช้ไปเยอะเลย หมดแล้วนะ อันนี้เหตุการณ์ อย่าลืมเติมรายเดือนด้วยนะครับลืมบอกไป นึกว่าจะได้ไข่โดนะผม ได้ไข่เต่าแทน ไปรษณีย์รับทุกแพ็คเลยนะฟึบ โอ้ยที่เราเติมมาตะกี้เนี่ย ได้นี้ด้วย นี่ก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับ เนี่ยป้อนรหัสแลกเปลี่ยนอักษรตัวบนวรรณยุกต์กับตัวล่างหายไปนะ เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> นี่กดตรงนี้นะครับ gift code ไม่มีครับผม มีแต่แจกคูปองเติมเกมนะจบข่าวนะฮะ ทำไมวะ มันน่าจะมีนะผมไปเติมแล้วหรือเปล่า นี่มีนี่ มีครับมี แสดงว่าผมไปเติมแล้ว เติมอื่นนะ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับผม โอ้ได้20ใบ กดซ้ำได้นะถ้าเราเติมไปแล้ว กดที่3กดตามผมเลยนะ1 2 3กดที่4นะฮะ โค้ดที่5มันแจกไม่เยอะนะ1 2 3 4 5แต่มันแจกคูปองอะเยอะกว่านะผมแม่งรอเติมมาเพชร20,000เลย เฮ้ยได้คูปองเติมอีก 2,000 นะครับ1 2 3 4 5 6น่าจะมี8โค้ด คูปองเติมเกมอีก 3,000 โอ้โห เป็น 15,000 ครับ ตอนแรกนึกว่าไม่แจกเยอะ นี่ครับ แล้วก็อันสุดท้าย นี่แสดงว่าไปเติมรายเดือนได้ตะกี้เราได้อีก 5,000 เป็น 20,000 วันแรกครับวันแรกได้คูปองเติม 20,000 นะ นี่ไล่เลยอันไหนที่ตะกี้นะครับ โอ้สนุก ดีกว่าเกมดีกว่าเวอร์ชันเมื่อวานอีก เวอร์ชันเมื่อวานแจกนิดเดียวเองนะอันนี้เปิดจริงด้วย เนี่ยอยากได้บิ๊กมัมก็จัดไปได้เลยนะครับเศษบิ๊กมัม อยากได้เศษแซงก็จัดแซงนะผม ใช้เยอะนะ นี่ อันนี้เป็นกิจกรรม quest เปิดตู้อื่นเนาะ อ่ะ รายเดือนอยู่ตรงไหนตะกี้ผมเห็น แวบๆนะฮะ ก็ ดูเอาแล้วกันนะตะกี้รายเดือนผมหาไม่เจอแล้ว ขาดอันไหนรางวัลอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย รายเดือนหายวะท่าน อันนี้ซื้อได้อีกคูปองเติมนะ ก็เยอะครับง่ายๆครับเยอะมากนะครับ ผมเอาตัวออกมาใช้ก่อน เดี๋ยวตัวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ แฟงต้อง 80นะตัวอยู่ในกระเป๋านะ จำเวอร์ชันไม่ได้นะ เนี่ยมีเลือกเติมหลายอย่างครับผม เดี๋ยว ผมต้องเอาออก นี่ครับ ยังสอนอยู่เลยวะเนี่ยตายห่าแล้ว เดี๋ยวนะ มันยังสอนอยู่เฉยเลยอะไรวะ นี่สั่งเคาะตัวละครออกมาใช้นะครับ ตัวแปลกๆนะเอามาใช้ก่อน อ่ะ ก็ ลองเล่นดูครับเยอะ ไม่ต้องรีบนะฮะค่อยๆเติมไป ผมจำไม่ได้ตะกี้รายเดือนที่เห็นอยู่แวบๆเติมได้แบบถูกมากด้วยนะ โอ้โห โคตรโหดนะฮะ บอกได้เลยคำเดียวว่า เติมสนุกสนั่นหวั่นไหว <laughs> ผมเลยตั้ง5,000อีกตั้งเท่าไหร่อะ อีก10,000คูปองนะ โอ้ยตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะ ก็โหดอย่างเดียวไม่พอแล้วก็ทำดาวเยอะๆด้วย เพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่นนะคนอื่นเขาก็เติมเหมือนเราเนี่ย เพราะเติมรายเดือนมันจะซื้อแบต พลังงานได้หลายรอบนะ โอ้โหไอ้เหี้ยลูฟี่เกียร์สี่โหดจัดเลยท่าน เนี่ยประมาณนี้เลย ค่อยๆเล่นไปเติมสบายๆ คูปองมีเป็นเป้นะใส่โค้ดตามที่ผมใส่ได้อีก10,000คูปองนะ อันนี้แหละของแท้นะจัดไปได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้สนุกกับเกมวันพีซสวัสดีครับผม